ท่านจะถอดก็ต้องไขน็อต2ตัว แต่ว่าไม่มีความจำเป็นจะอัปเกรดก็อัพที่แบตเตอรี่หาสัก 3,000 กว่าๆใช้ได้นานขึ้นเยอะเลย
เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday
สวัสดีครับ ได้รับของเล็กๆน้อยๆมาจากโอรดาแบตเตอรี่เผื่อท่านที่สนใจของไม่ได้แพงอะไรมากก็เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้จริงจัง Z818 Rechargeable Strong Light Flashlight เป็นไฟฉายอเนกประสงค์อีกเหมือนกัน ติดจักรยานก็ได้เขามีแบล็กเก็ตสำหรับจับกับแฮนด์จักรยานมาให้ คือถ้าเกิดไม่จับกับแฮนด์จักรยานจะเอาไปจับกับท่อกับเสาเต็นท์กับอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ผมว่าแค่ที่เขาให้มานี่ก็สะดวกละ มีสาย USB Type C 1 เส้น อันนี้เป็นยางซิลิโคนนี่แหละ มาดูตัวไฟฉายก่อน ตัวไฟฉายนี้เป็น Polycarbonate ด้วยนะ เข้าท่าเลย หลอดไฟหน้าคู่ LED พร้อม TIR แบบนี้ มีจอแสดงระดับแบตเตอรี่แบบ LED 7 segment 0-100% ชาร์จไว้เต็มแล้วเพราะว่าผม test ดูดแบตเตอรี่ออกให้หมด ดูดยังไงใช้หลอดดูดไม่ใช่ฮะเขามีโหมด power bank ด้วยผมก็เอาไปเสียบกับ มือถือผมนี่แหละ แล้วก็ drain ออกไปให้หมดเลยมันเร็วดีดีกว่าเปิดไฟ ด้านหลังมีคลิปเหน็บเป็นเหล็กนะ แล้วก็ยึดด้วยเกลียวปล่อย 2 ตัวติดกับตัวถังเลย มีช่องชาร์จเป็น Type C ด้วยนะ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันฮะ มีอุปกรณ์มาเหมือนกัน แต่ว่าสีต่างกันผมทำเลอะซะหน่อยละ เป็นสีไม่เชิงขาวเขาเรียกว่า ivory สีงาช้างอะไรทำนองนี้นะ สีขาวแก่นะวางไว้คู่กันก่อนก็ได้ แล้วแต่ใครจะชอบสีไหนนะครับเขามีเอามาขายเนี่ย2สีเลย แล้วก็ราคา100กว่าบาท 199 หรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะมีมานิดหน่อย โหมดก็จะมีมาครบๆเลยนะ กดสวิตช์ตัวนี้ตัวเดียว ติดไฟหน้า High High นี่สว่างพอประมาณเลยประมาณสัก 350-400 ลูเมนอะไรประมาณนี้ มี TIR ช่วยปรับแสงด้วย แสงใช้ได้เลย เดี๋ยวมี test ให้ดูด้วย ถ้าสมมติว่าเปิดแล้วทิ้งไว้เกินกว่า 8 วินาที 1 4 5 6 7 8 แล้วกดอีกทีเขาจะดับ แต่ถ้าเกิดเราไม่รอทิ้งไว้เรากดแล้วเราต่อไปเลยเนี่ยจาก High เขาก็จะมาที่ Low มาที่กระพริบ strobe แล้วก็มาที่ไฟข้าง LED แสงขาวเนี่ย8ดวงสว่างนะ ชอบตรงที่เขาตั้งด้านนี้ก็ได้ ตั้งเอาด้านนี้ตั้งเนี่ยมันก็จะสูงหน่อยใช่ไหมถ้าเราจะอ่านหนังสือจะทำภารกิจอะไรเราก็ตั้งอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดนะส่องได้เลย หรือว่าถ้าเราต้องการใช้มุมเตี้ยๆหน่อยเราก็ตั้งเอาด้านนี้ลง มันเข้าท่าดีเหมือนกันอ่ะทีนี้ถ้าผมกดไปอีกทีมันจะดับนะดับแล้วเพราะมันเกิน8วิลองมาที่นี่อีกทีแล้วกดเลยตรงนี้ไปอีกทีนึงก็จะเป็นแสงแดง แสงแดงนี่เป็น3ดวงพอนะครับสำหรับการอ่านการอะไรในระยะใกล้ๆเนี่ยจากแดงก็ไปแดงกระพริบติดท้ายจักรยานหรือว่าเหน็บกับเป้หลังของเราเนี่ยเวลาเดินป่าหรือว่าเวลาขี่จักรยาน ก็ทำให้คนที่ตามกลุ่มข้างหลังเราเป็นสัญญาณได้ดีเลย สรุปแล้วมี High Low Strobe แสงขาว 8 ดวง แสงแดง 3 ดวง แสงแดง 3 ดวงกระพริบแวบๆแล้วก็ดับ ถ้าเผื่อท่านกดไปเรื่อยๆมันก็จะวนไปอย่างนี้ แต่ถ้ากดไว้สมมติว่าที่ low แล้วกันนะ ที่ low 1 2 3 4เอ๊ะไม่ถึง 8 เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3 4 5ประมาณ 5 วินาทีเอง ประมาณ 5 วินาทีดับ ไม่ถึง 8 วินาทีนะครับ แก้ไขแก้ไข ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเขาทำมาเป็นสีเกือบจะดำแล้วเป็นสีเทาๆ แต่ว่า transparent นะครับทำให้แสงไม่จ้าจนแสบตาจนเกินไปนักก็ดีเหมือนกันดีกว่าที่มันใสๆปิ๊งไปเลยมันตาเนาะตัวนี้ที่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเขามีเป็น power bank มาให้เราในตัวอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งนี้เป็น Lightning สำหรับตระกูล iPhone iPad อะไรที่ยังใช้ Lightning อยู่นะ รุ่นที่ยังใช้ Lightning แต่ถ้าเป็นรุ่นไหนที่ใช้ Type C แล้วเขาก็มีด้านนี้ ใช้ Type C แล้ว จ่ายไฟออก 5 โวลต์ 1 แอมป์เป็น USB ธรรมดาไม่มี power delivery ไม่มีอะไรพิเศษ ไฟฉายตัวหลักตัวที่ท่านใช้อยู่ตัวประจำเกิดแบตหมดก็ถ่ายจากตัวนี้มาได้ ใช้ Type C ตัวนี้ถ่ายออกมายังไงเขาชาร์จแวบๆเข้ามาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยไฟจากในนี้ออกมา แบตเตอรี่ในนี้ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก แต่ที่ผมลองใช้ชาร์จมือถือนะ คือตอนที่ได้ตัวนี้มาผมก็หาทางที่จะ drain ไฟออกชาร์จมือถือเขามีมา 85% จากโรงงาน ชาร์จมือถือได้ประมาณเกือบ 10%เนี่ย มือถือตัวใหญ่ๆของผมนะ แก้ขัดพอเอาตัวรอดได้เลยนะสำหรับชาร์จได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะต่อ Input เข้าไปที่มิเตอร์นี่นะ Type C เอาพุทออกมาแล้วก็ไปชาร์จมือถือชาร์จเข้านะนี่แต่ว่าไม่ได้ขึ้น Quick Charge นะ เป็น USB ปกติเนี่ย กระแสชาร์จ 1.15 มีแบตเตอรี่ผมมีอยู่ 68% นิ่งด้วยนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ขยับแค่ทศนิยมหลักที่ 4 ที่ 5 แบตเตอรี่ภายในเขาเนี่ย ในนี้มันเป็น 18650 ก้อนเดียว ผมมาวัดได้จริงๆ แล้วก็คือ 1,600 มิลลิแอมป์ดูจากในรูปก็ได้ผมถ่ายรูปไว้จะได้ไม่ต้อง insert เนาะวัดได้ 1,604 มิลลิแอมป์ถือว่าให้แบตมาได้มาตรฐานดีอยู่ ทีนี้เวลาชาร์จเข้าล่ะ ชาร์จไฟเข้าตัวเขา อันนี้มัน 99% อยู่นะ ชาร์จตัวนี้ดีกว่าตัวนี้มี 80% ชาร์จตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ผมเพิ่งชาร์จไว้มันยัง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย ชาร์จเข้าเลยนะฮะ ก็มีสัญลักษณ์เป็นรูปสายฟ้าสีเขียวๆ อยู่ตรงข้างๆตัวเลข ตอนนี้ชาร์จอยู่ 800 กว่ามิลลิแอมป์ในขณะที่แบตเตอรี่ 80% สำหรับลิเธียมไอออนถือว่าทำได้ดีแล้ว แต่ถ้าเขาตกลงไปเหลือประมาณต่ำกว่า 50% เนี่ย กระแสชาร์จมันก็จะสูงขึ้นกว่านี้ ตามสเปคเขาเลยก็คือประมาณ 1 แอมป์เพราะว่าตัวนี้เขาใช้วงจร ชาร์จเข้าชาร์จออกเท่ากันเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูอะไรกันต่อเดี๋ยวผม tear down ให้ดูนิดนึงก่อนแล้วกันนะเป็นแนวทางท่านที่สายโมเพราะแบตเตอรี่เขาให้มา 1,600 บางก้อนอาจจะได้ 1,500 ด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าสเปคโรงงานเขาเนี่ยคือ 1,500 นะรุ่นนี้ผมไป search มาแล้วผมก็นึกว่ามันจะเป็นเกลียวสั้นๆผมก็ไม่ได้เอาไขควงไฟฟ้ามาถอดมาได้แล้วนะครับ4ตัวแล้วก็เปิดเป็น shell แบบ2ฝาแบบนี้ธรรมดาเงี้ยนะครับมีหลืบกันน้ำเข้าด้วยเห็นไหมไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เป็นไฟฉายจักรยานด้วยไงแต่ว่าไม่ได้กันอะไรมากมายนะอุ้ยมีแม่เหล็กด้วยลืมไปว่าท้ายเขาเป็นแม่เหล็กด้วยนะถ่านเขา spot แผ่นนิกเกิลลงที่ขั้วถ่านก่อนแล้วมาบัดกรีที่แผ่นนิกเกิลอีกทีนะฮะเขาไม่ได้บัดกรีลงที่ขั้วเลยอย่างนี้ปลอดภัยนะถูกต้องตามหลักท่านที่บัดกรีลงที่ขั้วของก้อนแบตเลยเนี่ยไม่ดีทำให้ความร้อนมันอาจจะทำให้แบตเสียหายมาได้นะครับแล้วดู component เขาดีทันสมัยแล้วมีวงจร low voltage cut off แล้วไม่เปิดลากจนไฟหลีริบหลีริบหลีพอต่ำลงมาถึงประมาณ 2.7 2.8 โวลต์เนี่ยเขา cut off เขาตัดไปเลยเพื่อให้แบตมันทนเพื่อให้ หลอดมันไม่เสื่อมง่ายฐานหลอดนี่ก็เป็นอลูมิเนียม 1 มิลช่วยในการระบายความร้อนก็จะอัปเกรดก็อัพที่แบตเตอรี่ หาสัก 3,000 กว่ามิลลิแอมใส่เข้าไปใช้ได้นานขึ้นเยอะเลยสำหรับท่านที่ชอบท่านที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปทำมันแค่นี้ก็พอแล้วแต่ผมลองใช้ดูลอง test ดูเนี่ยที่เขาแถมมานี่ก็แบตใช้ได้นะแบตไม่ได้แย่เลยพอไขลงไปแล้วเขาก็แนบสนิทพอประมาณนะครับมีร่องมีอะไรให้เห็นนิดๆเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้เอาไว้สำรองเท่านั้นเองตัวนี้ถ้าเป็นสีขาวสีงาช้างเนี่ยนะเวลาเปิดแล้วตรงหัวเนี่ยเขาจะมีโกลตรงเนื้อพลาสติกตรงนี้ด้วยติดไว้กับจักรยานเนี่ยคนมองจากข้างๆก็จะเห็นด้วยนะ จะเห็นตรงนี้เป็นตัวบอกด้วยถ้าเน้นใช้กับจักรยานจริงเอาตัวนี้ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปเอาตัวนี้ก็ได้ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ชอบคลิปมันก็ดีนะใช้ได้เลยล่ะวิธีการใส่ยางนะท่านที่ซื้อไปแล้วหลายท่านจะงงเลยแหละ เอายางนี้นะครับใส่ไปแบบนี้ โอเคแล้วก็ ดันให้ลงตำแหน่งของมันอย่างนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราจะไปรัดกับแฮนด์จักรยานสมมติว่า อันนี้คือแฮนด์จักรยาน แล้วก็ไปรัดหมับเข้าให้อย่างนี้ เห็นไหมครับ ผมใช้สีขาวๆจะได้ดูถนัดด้านที่มีรูนี่คือด้านหลังนะ เอาคลิปเนี่ยใส่ด้านนี้ แล้วก็ ลากเข้าไปให้คลิกเขาจะลงร่องตรงนี้ ง่ายๆเลยแล้วไม่หลุดแน่นตึกเลยเนี่ยดีนะสมมติว่านี่เป็นแฮนด์จักรยานนะใช้สะดวกนะครับกดปุ่ม control ทางด้านบนดีเลยแหละ ต้องการจะติดกับหลักอานก็ได้นะครับเอาไปติดกับหลักอานติดกับท่อนั่งท่ออะไรก็ ตรงนี้ใช้เป็นตัวไฟแดงเป็นไฟท้ายก็ได้ด้วยเหมือนกันเวลาปลดก็ทำเหมือนเดิมครับปลดทางด้านคลิปนี่ แล้วก็ดันออกแค่นี้ออกแล้วอันนี้เราจะติดไว้กับจักรยานเลยก็แล้วแต่สะดวกหรือว่าจะถอดเก็บก็แค่นี้เอง มารีวิวแสงจากไฟฉาย Z818 เปิดมาเขาจะ default มาที่ High ก็ระยะ 15-20 เมตรเนี่ยดูสบายๆตาเลยติดเป็น2ดวงคู่ด้านหน้าเลย แสงจะขาวเป็นลักษณะของหลอดจีนนะฮะราคาไม่แพงมาก ราคาจับต้องได้หันไปที่ตรงดงกล้วยนั้นก็ ยังชัดอยู่นะระยะประมาณ 25 เมตรลองดูไปทั่วๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือที่ เปิดมาเลยที่ default เขาเลยนะที่ high ลองดูที่ medium ครับเบื้องหน้านี่ครับ5เมตร10เมตร15เมตร ได้อยู่พอเลยไปถึง20เมตร25เมตรก็ยังได้อยู่นะครับยังได้อยู่เลยอาจจะบางกว่า high อยู่ยังเห็นได้ชัด แต่ก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปเป็นสโตรบประมาณนี้นะครับมีระดับเดียวใช้ได้อยู่ส่งสัญญาณอะไรต่ออะไรได้นะครับ ทีนี้ดูแสงข้าง side light เนี่ยในหวังผลในระยะประมาณ3เมตรนะครับกำลังใช้งานแล้วหรือว่าใช้งานแบบในห้องพัก ในสถานที่ที่เป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยดีนะครับ สว่างสว่างจ้ามากๆเลยอันนี้คือระยะไฟห่างจากมือเนี่ยประมาณ1เมตรนี่เฟดไฟออก เฟดไฟเข้ามาได้ประมาณนี้ ลองดูไฟแดงเขานะครับอันนี้ไฟแดงนิ่งๆเป็น LED 3 ดวง คราวนี้เป็นแดงกระพริบนะครับใช้ติดท้ายจักรยานหรือว่าติดเป้หลังสำหรับคนที่เดินนำกลุ่มดีมากเลยกำลังดีนะครับไม่ได้ จ้าจนน่ารำคาญแล้วก็ไม่ได้ลิบหรี่จนสังเกตยากจนเกินไปใช้ดีนะครับตัวนี้ บริเวณ จอแสดงผลก็จะมีบอกระดับแบตเตอรี่อยู่ตลอด ขึ้นติดตลอดเลยนะตอนนี้เหลือ 99% ละชาร์จมาเต็มๆ ใช้งานทั่วไปครับ ติดรถติดกระเป๋าเครื่องมือติด บ้านไว้เวลาไม่อยู่บ้านหรือว่าเวลาที่มีแต่เด็กๆหรือผู้สูงอายุใช้ง่ายเข้าใจง่ายครับหยิบแล้วใช้ได้เลย หลังจากไปชมแสงกันมาแล้วก็จะเห็นว่าก็ อาศัยได้ใช้ได้แสงขาวเขาเนี่ยผมชอบนะเนี่ยนี่ฮะใช้เป็นไฟอ่านหนังสือเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยได้ดีเลยอ่ะเพราะมันไม่ได้กินกระแสอะไรมากมายเป็น SMD LED เล็กๆ 6 ดวงประมาณนี้นะครับ ของถูกก็มีของแพงก็มี ฉะนั้นเรามีทุกอย่างก็ ของถูกมันก็มีต้องมีเหตุผลของมันที่ถูกของแพงมันก็มีเหตุผลของมันที่แพงนะก็เลือกดูกันตามอัธยาศัยตามความเหมาะสมขอบคุณทางโอรดาแบตเตอรี่ที่เอื้อเฟื้อสินค้าดีๆน่าใช้เอามาให้ดูกันอยู่เรื่อยๆเลยขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ